โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้แอดมาอยู่แอดพีมาอยู่ที่หน้าเกมของ MAHJONG Legend ท่านผู้ชมอยู่ในค่ายของ เอ็ม บี นะท่านผู้ชม เป็นมาจองอ่ะแต่ซื้อฟรีเกมได้ท่านผู้ชม โอเค ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่แอดจะลงในช่องนะท่านผู้ชม ปกติแอดไม่เคยลงนะมาจองภาคนี้นะท่านผู้ชม โอเคมา ทุนเกือบ สามพัน ท่านผู้ชม ขอลอง bet หกหน่อยแล้วกัน อุ้ยลงมาสองตัว พอคุยได้ เต็มหน้าไป จ่ายมาเพื่อน สองขีดไม่ลงว่ะมา อุตส่าห์เปิดเทอร์โบหมุนอะ คือเราลองมาเล่นแบบเร็วๆเลย ถึงยังไงแอดก็จะซื้อนะท่านผู้ชม มา สุ่มดีกว่า เผื่อได้ สิบสองคูณสี่ แต่เดี๋ยวนี้มันแข็ง แปดคูณสี่ ก็ได้อยู่ โอเค อุ้ยดอกนี้มีไหล อุ้ยไหลแพง ไหลแพง บิ๊กวินหนึ่งดอก ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านผู้ชม มาเพื่อน โอเค ฟรีในฟรี ลงหรือเปล่า โอ้ย ไม่กล้าให้ว่ะ นึกว่าจะกล้านะท่านผู้ชม กำไรทีละน้อยแอดก็เอานะ ช็อตนี้ เอาหมดอะ ทานตะวัน ทานตะวันช่องสามเองเพื่อน ให้แค่นี้มันยากเหรอ อืม ไล่ไหล นึกว่าไม่มี ดอกสุดท้าย ฟรีในฟรีไม่ลง อือหือ ยับ อือหือ กำไรโคตรน้อยเลยท่านผู้ชม มา เบ็ดห้า อะไร โอเคมา ซื้ออีกรอบแล้วท่านผู้ชม ได้เท่าไหร่ อุ้ย ได้รอบหมุนโคตรน้อยอะ โอเค สองขีด อือหือ ได้มาหกสิบสองท่านผู้ชม โคตรเจ็บหวานเจี๊ยบ ซ้ำอีกรอบไป ใครจะกลัว มา รอบนี้ขอเลือกที่แปดหมุนคูณสามอะ เริ่มต้นที่คูณสาม โอเค อุ้ย อุ้ย เสียดายตัวคูณน้อย โอ้โห ดอกชมพู อู้ อีกดอกท่านผู้ชม หยุดปุ๊บดอกนี้แพง เอาดี เอาดี เก้าร้อยอ่ะ เออ ว่ายังไง มาเพื่อน ลงมา ขอไหลต่อ อุ้ย สีแดงอะ ดอกแดงไม่ลงนะท่านผู้ชม แต่ดอกนี้ได้มาเจ็ดเก้าเก้าท่านผู้ชม ไม่ขึ้นสามพันอะ กลับมาเท่าทุนอีกละ มา อ่ะ จัดไปเบ็ดหก หมุนไป ขอดอกสวยๆเพื่อน ดอกสวยๆ โอ้โห ได้รอบหมุนโคตรน้อยอะไรวะเนี้ย อือหือ เจ๊งทุกเปิดระเลิดทุกไม้เลย จังหวะนี้นะคุณผู้ชม โอเค โอ้โห เจ๊งหางสะบัด มา ซ้ำอีกรอบมา เบ็ดหกขอซื้อสวยๆแล้วกัน ไหล อุ้ยดอกนี้ นกเข้า ดอกแรกพอได้อยู่นะคุณผู้ชม ลองดูดิจะขึ้น สามพัน หรือเปล่า กำไรจะมาหรือเปล่า หรือว่ามันล็อก แบบว่า ไม่ใช่เวลามันไง มันเลยล็อกนะคุณผู้ชม เออ หวานเจี๊ยบ โอเค ดอกสุดท้ายเพื่อน โอ้โห ไม่ขึ้น สามพัน สักที มา ย้ำไปอีกรอบ ไม่ไหวละ ถ้าดอกนี้ยังไม่มีกำไรก็พอแล้วท่านผู้ชม ซื้อไปหลายพีเกมแล้วนะ
梅花
คือมันจะไม่ให้แอดหน่อยเหรอ ถามจริงอะ โอเค
鱼六倍，九倍
อือหือ บิ๊กวิน เก้าสิบ อย่างน้อยอะ โอ้ย ดอกนี้นกเตรียมเต็มเต็มนะท่านผู้ชม เก้าร้อย โอเค ขึ้น สามพัน ดอกสุดท้ายได้น้อยแต่อย่างน้อยก็ขึ้น สามพันนะท่านผู้ชม โอ้โห กำไรยากนะท่านผู้ชม คัมแบ็กกลับมาก็ดีแล้ว เราไปเยี่ยมกับเกมอื่นต่อดีกว่า